<laughs> แหมมีลูกศิษย์ลูกหาถาม อาจารย์เดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่วาดรูปแล้วเหรอ เห็นแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปนู่นเที่ยวไปนี่เรื่อยเปื่อยโอ้โหเสียดายนะรูปก็แพงเป็นผมนี่ก็ซวกก็ซวกขายแดกแม่ง รวย บอกเฮ้ยไอ้ห่า สำหรับมึงก็เป็นอย่างนั้นแต่กูไม่ใช่กูพอ กูรู้จักพอ แล้วกูไม่ชอบที่จะเป็นคนวาดรูปเขียนรูปแบบซีเรียสเอาจริงเอาจังจนวันตายกูไม่เอากูเมื่อกูทำมาเยอะแล้ว แต่ตอนนี้กูไม่ทำแล้วกูอยากพักผ่อน กูอยากใช้ชีวิตที่มีความสุข ก่อนที่กูจะตายห่า ดังนั้น ผมน่ะปล่อยวางทั้งหมดนะครับ ปล่อยวางตั้งแต่อายุ55เริ่มเบาลงนะ60นี่ยิ่งปล่อยวางใหญ่วัดร่องขุ่นที่ยิ่งใหญ่ก็ปล่อยวางเริ่มปล่อยวาง นะครับ65นี่ปล่อยทิ้งเลยนะวัดร่องขุ่นเดี๋ยวนี้เขาบริหารกันเองทุกอย่างสำเร็จแล้ว ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือเที่ยว หาความสุข พอแล้วทุกอย่างบอกลูกบอกเมียพอแล้วลูกก็หาแดกเองแล้วกันพอแล้วพ่อไม่ไปเติมเงินให้มึงนะ ทุกคนหาเงินเอง ชีวิตแต่ละคนต้องแสวงหาความสุขของตัวเอง ผมนั้น ปรารถนาแต่เด็ก ว่าเมื่ออายุ65ถ้ามีชีวิตอยู่ ก็จะเที่ยวเที่ยวเที่ยว เที่ยวอย่างเดียว ไม่ทำอะไรสักอย่าง เที่ยวพักผ่อน ในสิ่งที่ตัวเองชอบก็คือมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวไป นะกับลูกศิษย์ลูกหาที่ชอบมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน นะ เราไปเที่ยวด้วยกัน และ ป่วยตายซะ ผมไม่มีอะไรนะชีวิตออกกำลังให้แข็งแรงเพื่อขี่มอเตอร์ไซค์ให้ได้ นั่งสมาธิภาวนาให้จิตใจ ยอมรับกับทุกเรื่อง นะยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า นั่นก็คือความตาย ยอมรับทุกอย่าง ยินดีกับทุกอย่าง นะ แล้วก็ท่องเที่ยวไป นะครับใช้ชีวิตที่เป็นอิสรภาพ ยามแก่เฒ่ามานะเราพร้อมทุกอย่างเราจึงเที่ยวไปเรื่อยๆแล้วตาย ส่วนวาดรูปก็วาดเล่นๆไปเพลินๆวาดเล่นๆนะพักผ่อนสนุกๆกับสิ่งที่ตัวเองรักและชอบแค่นั้นไม่เอาอะไรมาก ชีวิตก็มีแค่นี้ครับผมไม่อยากเห็น ชีวิตตัวเองแบบเหมือนชีวิตคนอื่นที่ทำงาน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 หาเงินให้ลูกให้หลาน จนตัวเองล้มป่วยแล้วตายหาไปไม่ได้มีชีวิตที่ได้ท่องเที่ยว ไม่มีชีวิตที่ได้พักผ่อน ผมเลือกแล้วเลือกทางนี้ นะฮะเลือกทางแห่งความสุขของตัวเองยามแก่เฒ่าแล้วตาย